สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 มีรายงานว่าสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้ส่งหนังสือถึงกกต.ขอให้ชี้แจงกรณีมีผู้ยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการที่กกต.พิมพ์บาร์โค้ดและ QR Code บนบัตรเลือกตั้งอาจทำให้ตรวจสอบย้อนกลับไปยังผู้มีสิทธิเลือกตั้งจนรู้ได้ว่าลงคะแนนให้กับผู้ใดพรรคใดเข้าข่ายเป็นการกระทำขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 85 และพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา 96 หรือไม่โดยกำหนดให้สำนักงานกกต.ชี้แจงกลับมาใน 7 วันมีผู้ยื่นคำร้องผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้ตรวจสอบการจัดการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 69 รวม 12 คำร้องโดยในจำนวนนี้มีคำร้องที่ยื่นขอให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีพิมพ์บาร์โค้ดบนบัตรเลือกตั้งการที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินมีหนังสือแจ้งให้กกต.ชี้แจงมาจาก 3 คำร้องคือคำร้องของนายภัทรพงศ์สุภักษรหรือทนายอั๋นบุรีรัมย์นายธันกวินรัฐวัฒน์อังกูลนักธุรกิจและนักวิชาการอิสระและตัวแทนประชาชนที่ขอสงวนชื่อตามขั้นตอนหลังจากได้รับหนังสือชี้แจงจากสำนักงานกกต.แล้วทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินจะประมวลเรื่องและเสนอที่ประชุมผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณาหากที่ประชุมเห็นว่าคำร้องมีมูลเข้าข่ายขัดรัฐธรรมนูญจะส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญแต่หากเห็นว่าไม่มีมูลก็จะสั่งยุติเรื่องปัจจุบันมีผู้ตรวจการแผ่นดิน2คนคือนายทรงศักดิ์สายเชื้อประธานผู้ตรวจการแผ่นดินและพลตำรวจตรียุทธนาสงวนโพไคผู้ตรวจการแผ่นดินส่วนอีกคนหนึ่งอยู่ระหว่างการสรรหา